สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ วันนี้นะคะ อุณหภูมิค่ะ ติดลบค่ะ 1 องศาตอนนี้นะคะ มาที่ร้านอีก้าซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ มาซื้ออาหารนะคะ ตอนนี้ค่ะหิมะตกลงมาไม่ขาดระยะนะคะ บรรยากาศค่ะ สุดยอดแห่งความหนาวกับความเย็นค่ะ วันนี้นะคะเป็นสาวน้อยหมวกแดงค่ะ ออกมาซื้อของนะคะ ตอนเย็นๆค่ะ หิมะก็ตกลงมาไม่ขาดระยะนะคะ ทั้งลมทั้งหิมะค่ะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดซุนบิบายนะคะ ร้านอีก้าซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ บรรยากาศค่ะ ตอนนี้ค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆเอามาให้ชมนะคะ หิมะก็ตกลงมาไม่ขาดระยะนะคะ สุดยอดแห่งความหนาวกับความเย็นค่ะ รถลาก็วิ่งไปมาตามปกติเลยนะคะ บรรยากาศค่ะ ตอนเย็นๆค่ะ สุดยอดแห่งความหนาวกับความเย็นเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ มองไปทางไหนก็มีแต่หิมะปกคลุมเต็มไปหมดเลยค่ะ รถไฟฟ้าก็วิ่งไปวิ่งมาตามปกตินะคะ การจราจรไม่ได้ติดขัดนะคะ วันนี้ค่ะ บรรยากาศค่ะ สุดยอดแห่งความหนาวกับความเย็นเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ หิมะก็ตกลงมาไม่ขาดระยะนะคะ บรรยากาศค่ะ อยู่ที่จังหวัดซุนบิบายนะคะ เอาความเย็นมาฝาก เอาความหนาวมาฝากค่ะ รักทุกๆคนนะคะ คิดถึงทุกๆคนค่ะ มาแจกหัวใจรัวๆนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆค่ะ อยู่บนขั้วโลกเหนือของประเทศสวีเดนค่ะ ตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศค่ะ อยู่ที่ใจกลางจังหวัดซุนบิบายนะคะ ของประเทศสวีเดนค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆเอามาให้ชมนะคะ รถราวิ่งไปมาตามปกติค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดแห่งความหนาวกับความเย็นเลยนะคะ รถราที่จอดอยู่ข้างนอกค่ะ ตอนนี้นะคะหิมะก็ปกคลุมเต็มไปหมดบนรถแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ ตรงนี้คืออีก้ามาร์อีก้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อยู่ที่ลานสแวงเกนหมายเลข 57 ค่ะ อยู่ที่ลานสแวงเกนหมายเลข 57 จังหวัดซุนบีบายนะคะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ